ชนเราใดไม่พึง เชื่อซึ่งคำของเราแท้ เรื่องแห่ง เปรตผู้มี ศีรษะอันค้อนหกสิบ ทำลายแตกเลือดซิบ ดังจะกล่าว โดยพิสดาร ว่าดูก่อนท่านผู้ มีอายุ ตัวเรานั้น เห็นเปรตตนหนึ่งอัน มีรูปร่าง กว้างและยาว สามคา วุตหรือสาม กิโลตาม วัดคร่าวๆ ค้อนเหล็ก หก สิบเข้า กระหน่ำลง บนหัวมัน เปลวไฟ ลุกท่วมตัว หัวถึงตีน เสียงดังลั่น ทำลายศีรษะ ทำลายศีรษะแตกพลัน แตกแล้วแตก เล่าล่ำไป องค์พระศาสดา สดับวาจานั้นได้ ตรัสว่า ท่านทั้งหลาย เปรตตนนั้น แม้อันเรา ผู้นั่ง ที่ควงต้นไม้มงคล เห็น ไม่กล่าว ด้วยอนุเคราะห์ชาว ประชาชน เหล่าอื่นแล ชนเหล่าใดไม่พึง เชื่อซึ่งคำของเราแท้ ความไม่เชื่อแน่แน่ พึงฉิบหายไม่เกื้อกูล แก่ชนทั้งหลายนั้น แต่ในการ นี้เราหนุน เป็นพยานของเจ้าคุณ โมคคัลลา ย่อมกล่าวแล ขอ ถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมทัศน์ ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุ วปถสองจังหวัดเชียงใหม่ มีร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโนเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำ ทุกวัน เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ก็ บันทึกเสียงล่วงหน้ามา จากวัดโพธิ ศูนย์ปฏิบัติธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ อาเกนา เมืองทานลิน ประเทศ เอสโตเนีย แต่ว่าต้องขออภัยวันนี้ เข้า คอมไม่ได้ เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ได้ <laughs> เลยต้องใช้ โมบาย เครื่องนี้ แทน นั้นด้านหลังดูจะมืดหน่อย <laughs> ไม่มีฉาก ไม่ได้เอาฉากมาใส่ไว้ ใส่ไม่เป็นเรื่องของเรื่องมัน <laughs> ก็เลยมืดมืดอยู่อย่างเงี้ย แต่ก็ คงไม่เป็นไรนะ <laughs> เสร็จแล้วตอนนี้ก็ เอฟ ซี ทั้งหลายก็คง เออหลับปุ๋ยกันไปหมดแล้ว <laughs> มันดึกแล้ว เออนะไม่เป็นไร <laughs> พูดอยู่คนเดียวก็ได้ อยู่ในที่มืดๆ กันผีหลอกด้วย เขาว่าผีมันกลัวความมืดนะ <laughs> มันมันไม่มันไม่กล้าหลอกหรอกมันว่าเราหลอกมันเนี่ย เออผีนะมันมันจะว่าเรามันจะว่าเอ๊ะเราหลอกมันหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่มืดมืดนี่นี่นะ <laughs> เออ เออ ตอนนี้เมืองไทยก็ สี่ทุ่ม <laughs> สี่ทุ่มกว่าแล้ว นะ เออเดี๋ยว ก็จะได้ พูดธรรมะกันเลย ช่วงนี้เป็นฤดูการเข้าพรรษา หลังวันพระใหญ่มา สองสามวัน ก็ ยังอยู่ใน เรื่องราวของ เปรตนะ เปรตวัตถุ ในพระไตรปิฎก แต่ในอรรถกถาจารย์ ธรรมบทนี้ เป็น เอ่อเรื่องที่สิบสาม สัตถิกูตะ เปตวัตถุ เรื่องของ เรื่องของเปรต ที่มี ค้อน ทุบหัว <laughs> มีค้อนห้าสิบ ห้าสิบหรือหกสิบหกสิบ ค้อนนี่นะ หกสิบ ทุบหัวอยู่ แตกแล้วแตกเล่าเงี้ยนะ อ๋อตอนนี้ขอต้อนรับคุณโยมฝนศรีลา เออกำลังชมว่าไงนะโอ้นี่ภาษาไทยมาแล้วเว้ย เออ เมื่อเมื่อวันก่อน เป็นภาษาอังกฤษ โอ้สาธุสาธุ กราบสาธุสาธุเจ้าเออมาแล้วจาก อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ โอ้สาธุสาธุยังไม่นอนนะเนี่ยโอ้ดีละดีละ <laughs> เป็นคู่กัน นึกว่าจะอยู่คนเดียว อยู่ในความมืด <laughs> อยู่ในความมืดอืม ดีละเป็นเพื่อน กันผีหลอกอืม <laughs> เออ แต่ว่าที่วัดนี้ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ เออ เอสโตเนียเนี่ย ยังไม่เข้าพรรษานะ เออแต่ทำตามประเพณี เมื่อวานนี้ก็ ฟัง ปาติโมกข์นี่นะ ฟังปาติโมกข์ ซึ่งเป็น กิจวัตรตามพระวินัย แต่ว่ายังไม่ ยังไม่เข้าจำพรรษา นุ่น จะไปเข้าพรรษาเดือนธันวาคม ถึงเดือนมีนาคมปีหน้าควบกัน เพราะว่าในช่วงนั้นลำบาก ฝนตกหนัก ฝนตกสอง สองฝนน่ะเหมือนที่กล่าวไว้หลายครั้ง คือฝนจริงๆนี่อย่างหนึ่ง สองฝนหิมะ อืมลำบาก ที่นี่จะออกไปไหนไม่ได้ ปีที่แล้ว อาตมานี่นะโยมฝน ต้อง หลบลี้หนีหนาวไปอยู่ประเทศเยอรมันมาหกเดือน เพิ่งกลับมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย นึกว่ามันหายหนาวแล้ว เดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาแล้วเนี่ย เออ มันยังไม่หายหนาวเนี่ย <laughs> ยังหนาวอยู่ เมื่อกี้นี้ไป ไป ที่อบรม ที่อบรมไปที่ค่าย เยาวชน มา เนี่ย เป็นมีกุฏิมีที่พัก สิบห้าหลัง โอ้เหมาะสำหรับ ไปอยู่ ทำกรรมฐาน แล้วก็ตอนนี้มีสามเณร ศรัทธาโพธิ สามเณรที่นี่แหละ เออที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ย สามเณร มากุสซึ่งเป็น คนฟินแลนด์ กำลังไปเข้ากรรมฐานเข้าเงียบอยู่ เออเข้ากรรมฐานอยู่ เห็นว่าสามวันนะ วันพรุ่งนี้จะกลับมาแต่ว่าวันนี้ไปเยี่ยม ท่านเจ้าอาวาสอาจารย์ดอกเตอรฮันอันอันรุส ทิตายาโนเจ้าอาวาส นี่พร้อมกับพระ ท่านพระสุธรรม จากประเทศศรีลังกา และอาตมาพากันไปเยี่ยม ไปเยี่ยมสามเณรที่กำลังปฏิบัติธรรมอยู่ อยู่ที่ ว่าเป็น ห้องปฏิบัติกรรมฐานเป็นกุฏิก็แล้วกัน โอ้มีเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังสิบห้าหลัง เดี๋ยว สัก จะหาโอกาส เดี๋ยวผู้พูดนี้ก็จะไปเหมือนกันจะไปเข้ากรรมฐาน ไปอยู่สัก ห้าวันหรือเจ็ดวัน สามวันอย่างน้อย ไปเข้าเงียบ ปิดวาจา ปฏิบัติอย่างเดียว แต่ว่าเนี่ย จะต้องหา วิธี บันทึก รายการตุน ตุนไว้ล่วงหน้าสักสามวันหรือถ้าได้ห้าวันก็ยิ่งดี สามวันห้าวัน หรือเจ็ดวันก็ยิ่งดี เอาปฏิบัติเข้าเงียบเลย อืม อย่างตอนนี้สามเณร ปฏิบัติมาสามวันละพรุ่งนี้เป็นวันที่สี่จะกลับ ทางวัดนี้ก็ดีนะท่านเจ้าอาวาส อำนวยความสะดวก นำอาหารไปส่งให้ อย่างวันนี้ที่ไปเยี่ยมนี่ก็ นำอาหารไปส่งให้ ไปถวาย ไปถวายสามเณร <laughs> สามเณรเข้ากรรมฐาน นึกไปนึกมานึกถึงสามเณร เออ โยมฝน ในสมัยพุทธกาล มี สามเณร รูปหนึ่ง ไป รู้สึกจะเป็นลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตร อืม ไปบิณฑบาต ครึ่งทาง กลับมา ผมอยากปฏิบัติธรรมเหมือนกัน พอกลับมาแล้วก็เข้าอยู่ในห้อง ปฏิบัติธรรม เสร็จแล้ว บอกอาจารย์ เอาปลา ที่เขาใส่บาตรเนี่ยนะเออ <laughs> อยาก เอาปลาที่เขาใส่บาตรมาให้กินหน่อยว่างั้นนะ มามามาให้หน่อยว่านะ เดินไปครึ่งทางนะบอกอาจารย์บอกท่านพระสารีบุตร ท่านอาจารย์เอาปลาที่เขาใส่บาตรมาให้หน่อยว่านะ เอาก็จะไปรู้ยังไงว่าเขาจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะว่างั้นนะปลามีหรือเปล่าไม่รู้มีว่างั้นนะ <laughs> ถ้ามีถ้ามี <laughs> แต่เน้นย้ำว่าน่าจะมีว่างั้นนะ โอ้ปรากฏว่ามันเป็นบารมีของสามเณร เออ สร้างบารมีมานานแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ อืม มันรู้สึกว่าจะต้องมีคน ใส่ปลาว่างั้นนะ ผมจะกลับไปปฏิบัติธรรมเลยนะ อาจารย์ไปบิณฑบาตเถอะนะแล้วก็ อย่าลืมได้ปลามาให้ผมด้วย <laughs> สามเณรนี่นะ <laughs> เสร็จแล้วก็กลับมาเข้าห้อง เข้าห้องปฏิบัติสิ เออ ปรากฏว่ามีจริงนะ มีโยมถวายปลาตะเพียนนะ โอ้ แกงปลาตะเพียน อืมเนรนี่พูดเหมือนกับตาเห็นเหมือนกันนะ พูดเหมือนตาเห็นเหมือนกันนะธรรมสารีบุตรยังงงเลย เนรนี่พูดเหมือนกับตาเห็นเหมือนกันนะ เออ นี่นะพูดเหมือนตาเห็นเลยว่า เราเอาปลามา อืม ปรากฏว่าเวลามัน คล้อยไป คือกลับมามันก็ทันเวลานั่นแหละแต่ว่ายัง ยังไม่ได้เอาให้อ่ะ อืม พระพุทธเจ้าก็ เสด็จมาขวางประตูไว้เนนกำลังปฏิบัติธรรมครับอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้าไปว่างั้นนะ เนนกำลังปฏิบัติธรรมเอาเวลามันเกินแล้วนะไม่เกินดูสิว่างั้นนะ ปรากฏว่าแงนหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้า โอ้ พระอาทิตย์ ไม่เคลื่อนไหวเห็นมันอยู่กับที่ อาทิตย์อยู่กับที่เลยอนุภาพอนุภาพสามเณร อืม ดูเงาใช่ไหมงั้นดูเงาแดด ไอ้ไอ้ดูเงาดูเงาอยู่กับที่เลย ทั้งๆที่เวลามัน ถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเนี่ย ใกล้จะเที่ยงแล้วเนี่ยแต่ว่า มามันมันยังไม่ไม่ไม่เคลื่อน ดวงอาทิตย์ไม่ไปอ่ะ อัศจรรย์อัศจรรย์พระพุทธเจ้าว่าหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าพึ่งนะ เดี๋ยว รอให้สามเณรบรรลุธรรมก่อนเลยนะ ตอนนี้กำลังปฏิบัติหนักเข้าเงียบเลยนะ ไม่พูดกับใครอ่ะอืม กันรอกันอยู่ พระอาทิตย์ก็ไม่ไป เงาแดดก็อยู่เหมือนเดิม สิบเอ็ดโมงครึ่งก็สิบเอ็ดโมงครึ่งอยู่เหมือนเดิมอย่างนั้นน่ะ ตอนนั้นนาฬิกาไม่มีนะ แต่ว่ามันดูเอาแดดบ้านเนี่ยมันยังไม่เที่ยงอ่ะ มันยังไม่เที่ยง ใจเย็นเหมือนกันยังไม่เที่ยงเหมือนกันนะ เดี๋ยวบรรลุเสร็จแล้วเราก็ถวายเหมือนกันนะ ปรากฏว่าพอบรรลุธรรมเสร็จ สามเณรก็เปิดประตูออกมา เอา แกงปลาถวาย เออ ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วงานดูนาฬิกา งานดูพระอาทิตย์ พอพอเณรฉันเสร็จนะ บ่ายสองโมงอ่ะ <laughs> ประมาณประมาณนะมันไม่มีนาฬิกาสมัยนั้นนะมันไอ้ไอ้เงาแดดเคลื่อนไปอ่ะ ประมาณบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามนู่นนะ โอ้เป็นว่า ให้เณรได้ฉันตามเวลา อืมตอนเมื่อกี้นี่มันเวลามันมันยังไม่เที่ยง อืม ฉันเสร็จแล้ว ปรากฏว่า มันเคลื่อนไปทีหลังอ่ะ <laughs> ตอนฉันนั้นไม่เป็นไร <laughs> เออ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  อันนี้ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ไปได้ได้ฉันปลาด้วย ปลาตะเพียน <laughs> อย่างดีเลย <laughs> เอ้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 มันจะหมดเวลา เอามา มาเรื่องนี้ โยมฝน วันนี้เป็นเรื่องเปรต ถูกทุบหัว โอ้พูดถึงเรื่องปลาพอดีเลย อดีตชาติ เปรตตัวเนี้ย ทุบหัวปลา <laughs> ทุบหัวปลา เออ มาชาตินี้เกิดเป็นเปรต นี่ อยู่ที่ ภูเขาคิชกูฏนั่นแหละ โมคคัลลาท่านพระโมคคัลลานะกับพระลักษณะนี่แหละ เดินลงมา พระโมคคัลลาแย้มเห็นฟันเห็นไรฟัน เออ ท่านพระลักษณะถามก็บอกเอาเดี๋ยวเราไปพูดต่อหน้าพระพุทธองค์เหมือนกันนะ เออพูดตอนนี้ ยังไม่มีบุคคลสำคัญเป็นพยานเหมือนกันนะ เหมือนวันก่อน ไอ้ไอ้ไอ้ที่เปรตที่มีหัวเหมือนงูนะมีตัวเหมือนงู หัวเหมือนคนนะ หัวเป็นคนตัวเป็นงูเนี่ยวันก่อน เออวันนี้เป็นคนนี่แหละ อืม แต่ว่าโดน โดนค้อนหกสิบ เนี่ย ค้อนไอ้นี่ ค้อนเหล็กอะ ค้อนเหล็กที่เราใช้ไอ้ไอ้ทุบเนี่ยนะ อืมค้อนเหล็กหกสิบค้อนอะ ทุบ หัวแตก แล้วก็ ฟื้นขึ้นมา โดนทุบอีกหัวแตกอีกแตกแล้วแตกอีกแตกแล้วแตกอีกวันนั้นเลือดไหลท่วม อืม พระพุทธองค์เล่าเล่าให้เล่าให้ท่านพระลักษณะฟังต่อหน้าพระพุทธองค์นะ เออต่อหน้าพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า อ่า เราก็เห็นเลยนะ ตอนที่ วันที่ตรัสรู้นะโอ้เห็นเปรตตนเนี้ย ที่ โดนค้อนทุบเนี่ยแต่ว่าไม่พูดให้ใครฟังหรอกนะ เพราะว่าไม่มีพยานไม่มีใครเป็นพยาน พูดแล้วคนไม่เชื่อแล้วเป็นอันตราย คนที่ไม่เชื่อนั้นเนี่ยก็จะชิบหาย เพราะไม่เชื่อคำของพระตถาคต จะมีอันเป็นไป เป็นบาปเป็นกรรมอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวจะไปตกนรกอีกเหมือนกับเหมือนกับเปรตนี่อีกนะก็เลยหยุดก่อนไม่พูด วันนี้มีพยานแล้ว สารีบุตรได้เห็น เราก็เป็นพยานให้สารีบุตรด้วยในการที่สารีบุตรจะพูดเนี่ยนะ อ่าตอนนี้ก็ขอต้อนรับ สังคมสุวรรณแต่ภาพ เหลืองเหลืองโอ้เป็นพระด้วย สาธุขอบคุณมากครับ เออ โอ้โปรโปรโปรไม่ได้ไม่ได้ดูโปรไฟล์นี่นานแล้วจำไม่ได้อยู่วัดไหนต้องขออภัยด้วย เออขออภัยด้วยขอบคุณมากคำนี้เป็นท่านสุดท้ายแล้วเนี่ยหมดจะหมดใกล้จะหมดเวลา ใกล้จะหมดเวลา อืม ไอไอไอเปรตตัวนี้นะ เออพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าเราก็เห็นแต่ว่าเราไม่กล่าวตอนนี้สารี โมคคัลลานะเป็นพยานแล้วเราก็กล่าวได้นะ อืมเราก็เป็นพยานให้โมคคัลลานะด้วยเหมือนกันนะ เออเสร็จแล้ว เออ พระพุทธองค์ก็ตรัสบุพกรรม ของของเปรตเนี่ย ว่าในอดีตกาลเนี่ยทุบหัวป่าแต่บุพกรรมนี้จะ เป็นไปยังไง เออเรื่องราวเป็นยังไงนี่ เล่าไม่ทันแล้ววันนี้ <laughs> มัวไปเล่าสามเณรลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตร <laughs> ความจริง <laughs> ความจริงน่าจะเล่าทันอยู่ <laughs> ไปเล่าเออไปเล่าเรื่องลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตรซะนี่ เออเอาเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้วันวันต่อไป <laughs> อันนี้เออพระเดชพระคุณหลวงพ่อสังคม สมสุวรรณเมื่อกี้ว่าอ่านอ่านขาดอ่านตกไปตัวหนึ่ง เอ่อนามชื่อชื่อจริงสังคมนามสกุลสมสุวรรณเนาะ เอ่อฉายาน่าจะเป็น สมะสุวรรณโน <laughs> ว่าเอา ใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเป็นท่านสุดท้ายเข้ามาในรายการวันนี้ หมดเวลาพอดีเข้าสู่เส้นชัยของรายการ นะนะ ขอ นำรายการธรรมทัศน์ไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ในวันหลัง เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมเทศนังเหมือนดังเดิม เป็นธรรมะในพระไตรปิฎกสาม ธรรมบทอันงดงามบรรยายเสริม อธิบายใจความเหมาะมาต่อเติม ยกนิทานดั้งเดิมเสริมบทธรรม ขอทุกท่านสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเลิศล้ำ จงเพิ่มพูนตามบุญงามและตามกรรม ที่ได้บำเพ็ญไว้ทุกประการ ขอเจริญพร